ด้วยนะคะอยู่กับช่องทัศนียาเฟื่องฟุ้งแล้วก็ไอคีดื้อ แล้วก็ตะกล้อง
ทุกคนทุกคนทุกคนดูดิดูดิ
นี่ตอนนี้ตะกล้องกำลังทำอยู่นี่ EP แรก
เฮ้ยลูกน้ำดูนะเขาจะเขย่าให้ดูแล้วเองมาจับมือเขา
นี่ตะกล้องมือจะสีชมพูไปทั้งตัวเร็ว
เองเหมือนมีอะไรขยับขยับในมือเขาปะ นั่นแหละเขาก็เป็นเขาถึงให้เองไง
เออเงียบไปเลย ตะกล้องรีบทำเลย ไม่งั้น
เฮ้ยสีดำติดอะโอเคออกมาแล้ว
พอใจยังตะกล้อง เฮ้ย
วันนี้ให้เจ้าของช่องเขามาเป็นตากล้องแทน
เพราะว่า มันเป็นตะกล้องมามากพอและถ่ายหน้าตามันด้วยถึงมันไม่อยาก เอาหน้าตามัน แต่เราก็ต้องทำสิ่งที่เราสมควร
เหมือนเก๋ไก่สไลเดอร์ชาแนล
ใช่มันติดตามช่องเก๋ไก่ด้วยหน้ามันเต็มจอแล้วเนี่ย
แล้วมึงจะส่องหาพ่อมึงดิ
ด่ากูตบมันเลย ตบไหม ตบ
จบคลิปนี้แล้วต่อยกันวะล่ะ
ต่อยก็ว่าอะไรเดี๋ยวมันหาเรื่องดู
ไม่หาเรื่องไม่ได้ไม่หาเรื่องไม่ได้
ช่องนี้มีรุนแรงช่องนี้รับรุนแรง
แต่พวกเราจะไม่ถ่ายคลิปตอนสู้กัน แป๊บเดี๋ยวผมจะเทไปหมดเลย
เทให้หมดเลยนะ
เราจะทำตาม
ตามสัญญา ขอเวลา อีกลุงตู่
มานี่เลยมานี่
ตากล้องตากล้อง เฮ้ยตากล้อง
มึงเป็นเหี้ยอะไร
เสียเข้าบ้านแล้ว เฮ้ยตากล้อง ถ้าระบายอันนี้เสร็จแล้วเรามาเล่นเกมที่เขาสร้างขึ้นเองไหม
ฮะ เดี๋ยวช่วงต่อไปจะมีคนเพิ่มนะครับ แต่ต้องรอเขามาจากต่างจังหวัดก่อนเนาะ
ใช่เป็นสมาชิก
นั่นก็คือพี่เอดินของเรานั่นเอง
ใช่ พี่ลีนของเราเป็นคนดีแล้วก็คนชั่วในตัวไปด้วย พวกเรานินทาอยู่
ไม่ใช่พี่เอลินคนนั้นพี่เอลินข้างบ้านนี่อะ ถ้าเกิดพี่เอลินเขามาเมื่อไหร่จะบอกแน่ พี่เอลินตรงนี้